การอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้น จะดีลแลกประเทศหรือหลงประเทศหรืออะไรก็ตาม ผมเนี่ยนะครับอยากจะบอกไปยังพรรคฝ่ายค้าน คือความเป็นจริงในส่วนของรัฐบาลเนี่ยนะครับ เรื่องเวลาเนี่ยนะครับที่ต่อรองนะครับ23 ชั่วโมงขาดตัว คุณอุ๊งอิ๊งก็เล่นบทเนี่ยนะครับโอ้ กี่วันก็ได้
อืม
นะครับเป็นเดือนก็ยังได้
อืม
คือถ้าเป็นจริงอย่างที่ว่าก็แจ้งกับประธานวิปลูกพรรค ว่าเขาขอกี่วันก็ให้เขาไป นี่ก็ยืนกระต่ายขาเดียวโน่นก็พูดสวย นะครับกี่วันก็ได้เดือนนึงก็ได้ ไอ้นี่ก็ลีลาพื้นฐาน นะครับแต่อย่างไรก็ตามนั้น นะครับผมก็เชื่อว่านี่ครับท้ายที่สุดจะตกลงกันที่กี่ชั่วโมงกันก็ตาม แต่ทุกเรื่องเอาเนื้อเนื้อเน้นๆเอาชนิดให้อึ้งกิมกี่กันทั้งสภานะ เพราะนี่นะครับถ้ามีข้อเท็จจริงเป็นที่ประจักษ์ ไม่สามารถโต้แย้งได้ จนมุมคาสภาเนี่ย คอยดูหลังจากการอภิปรายจบ และขณะเดียวกันนั้นเนี่ยนะครับ ไอ้ที่ปรามาสกันเนี่ยนะครับ ความเป็นจริงนั้นการกดดันเรื่องเวลานั้น แสดงว่าวิตก
ครับ
ทำไมวิตกกันเนี่ยนะครับ คือคนเราถ้ามันพร้อมเนี่ยอย่าอภิปรายกี่วันเอาไปเลย อยากจะพูดนักเต็มที่เลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเวลามากถ้าอภิปรายน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลง รัฐบาลก็ดูดีขึ้นมาแล้วรัฐบาลชี้แจงได้ แต่ว่าไอ้นี่ไงตัวเองวิตกไง นะครับวิตกฝ่ายค้านเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่บทบาทของฝ่ายค้าน ต้องบริหารการจัดการเรื่องราว คือหมายความว่าทั้งพรรคร่วม นะครับตัวแทนที่อภิปรายกันนั้น ต้องเรียงลำดับให้เห็นว่า ไม่สามารถปล่อยให้รัฐบาลบริหารประเทศต่อไปได้คือตัวนายกรัฐมนตรี และหลีกเลี่ยงที่จะพูดพาดพิงถึง ตำแหน่งอื่นนะครับยกเว้นนะครับบุคคลในครอบครัวคือคุณทักษิณตามที่ว่า นี่อย่างไรก็ต้องพูดถึง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจะล็อกเป้าอย่างนี้นะครับคืออภิปรายผมก็เชื่อว่า แต่ละส่วนนั้นทำการบ้านชนิดที่คาดไม่ถึง เพราะเนี่ยนะครับ การอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ต้องใช้คนมาก เลือกเนื้อหาเน้นๆอยากเอาเวลาเท่านี้ก็เต็มๆเลยทีนี้ แต่เวลาที่มันเนิ่นมันก็ไม่ได้มีความหมายหรอกก็คือหมายความว่าประท้วงเขาก็ไม่นับ
อืม
ก็คือหมายความว่าได้กี่ชั่วโมงเนี่ย นะครับครั้งนี้เนี่ยการประท้วงจะยาวนาน แต่ว่าเนี่ยครับสภาเขาจะหัก ออกไปต่างหากไม่เกี่ยวกับเวลาของการอภิปราย
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้น จะแสดงความมั่นใจอะไรกันมาจากไหนก็ตามในซีกรัฐบาล ซึ่งผมเองก็เห็นว่าเขาไม่ได้มั่นใจอะไรเลย ทีนี้เนี่ยนะครับ ถามว่าเนี่ยนะครับว่าแล้วสถานการณ์ที่คุณทักษิณเนี่ย ไปพูดกับพี่น้องคนเสื้อแดงภาคเหนือตอนล่างเนี่ย นะครับเป็นเรื่องเจตนาอย่างไร นะครับผมก็บอกว่านะครับทุกเรื่อง นะครับการขับเคลื่อน ย่อมที่จะวิเคราะห์ได้ หลากหลายเรื่องราว เพราะนี่นะครับ สถานการณ์ที่มันไม่คาดฝันเนี่ย นะครับอย่างไรก็ตามแต่ละฝ่าย ในทางการข่าว นะครับซึ่งผมก็บอกว่ามันเป็นตลาดแคบ ไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งปฏิบัติการตรงไหนกันอย่างไรนั้น ย่อมที่เป็นที่ทราบที่รู้กันในแวดวง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับต่อให้ปลุกไงก็ปลุกมานะครับ เพราะเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าประชาชน ที่ไปชุมนุมโดยสุจริตนั้นเนี่ย และก็คิดเนี่ยนะครับในเรื่องชาติบ้านเมือง และเมื่อผลมันไม่ใช่ แสดงว่าเราไม่ใช่เรื่องชาติบ้านเมืองแล้ว เพราะฉะนั้นผมไม่เชื่อว่าทุกอย่างมันจะเหมือนเดิมนะ ที่ประชาชนจะเอาชีวิตไปแลกให้เหมือนเดิมมันไม่มี เพราะเนี่ยนะครับ เมื่อทุกอย่างมันไม่เป็นไปตาม ของการเอาชีวิตไปแลกให้ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้น เนื้อหาสาระว่าไป นะครับไม่มีปัญหาอะไร เพียงแต่ว่าคนการเมืองเนี่ย นะครับไม่มีใครที่จะตกใจอะไรกันกลัว มันเห็นเนี่ยนะครับ ในแต่ละสถานการณ์เนี่ยมันหนักกว่านี้กันมามากมาย หลายเท่า เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้น เข้าใจว่าการวันอภิปรายวันที่ 24 คงเป็นที่ประจักษ์แล้ว เพราะหน้าเพจพรรคเพื่อไทยเนี่ย เขาก็เผยแพร่ว่าให้ฟัง คำชี้แจงตั้งแต่วันที่ 24 มีนาเป็นต้นไป เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ ความเป็นจริงนะครับ การอภิปรายไม่ไว้วางใจหนนี้เนี่ย ผมเนี่ยครับกำลังดูว่า แพทยสภาเนี่ย จะมีผลก่อนการอภิปรายหรือไม่ นะครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องราว ที่สำคัญ นะครับและจะเป็นการเพิ่มน้ำหนัก นะครับเรื่องการไม่ไว้วางใจในคราวนี้ เพราะนี่นะครับ คือบ้านเมืองเราเองก็วันนี้เนี่ยนะครับมันอาจจะพิสูจน์กันทีละตอน เพราะท่ามกลางความที่ไม่ปกติของบ้านเมือง ที่เต็มไปด้วยเรื่องราว นะครับที่มีการกล่าวขาน นะครับแต่อย่างไรผมไม่เชื่ออย่างนั้น ผมเชื่อว่าบ้านเมืองนั้น นะครับยังสามารถแยกผิดชอบชั่วดีกันได้ ไม่มีใครนี่ครับยกบ้านเมืองให้ใครไปกระทำ สิ่งที่เกิดความเสียหายกับบ้านเมืองได้ อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ ผมเนี่ยอยากจะบอกว่าวิถีประชาธิปไตยเนี่ย เราเองก็เป็นที่น่ากังวลที่สุด วันนี้เนี่ยนะครับ ส่วนท้องถิ่นเนี่ยถ้าดูคำพิพากษาของศาลอาญาทุจริต ที่ผมพูดกันมาหลายวันเนี่ย ก็น่าเนี่ยครับคิดเหมือนกันว่า ทุกอย่างมันคือคำตอบมันใช่ไหม ระดับชาติ นะครับพูดอย่างทำอย่าง หาเสียงอย่าง กระทำอีกอย่างนั้น มันใช่ไหม บรรดาองค์กรต่างๆซึ่งมีหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญนั้น เป็นจริงตามเจตนารมณ์ของ รัฐธรรมนูญจริงหรือไม่ คือเราเดินเข้ามาสู่ในประเทศ ที่เป็นปัญหา เราได้ผ่านการลองผิดลองถูกกันมาสารพัด แต่ท้ายที่สุดที่มันแก้ไม่ได้ คือคน ต่อให้เขียนกติกาดีให้ตายมายังไงประเทศนี้ แต่ว่านี่นะครับ ถ้าคน นะครับยังเห็นนะครับยังเห็นประโยชน์ส่วนตน เอาประโยชน์ส่วนตนครอบครัวและพวกพ้อง เหนือกว่าประโยชน์ชาติ มันไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับไหนที่เขียน นะครับและป้องกันไว้ได้ ไม่ว่ากติกาเช่นไรมันผ่านมันเห็นกันมาหมดแล้ว ต้องเข้าใจว่าผมเป็นคนคัดค้านรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่รับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ นะครับแล้วก็ถูก นะครับก็ถูกทั้งขังทั้งอะไรสารพัด แต่ผมอยากจะบอกว่า หลายเรื่องเราต้องทบทวนเหมือนกัน ว่า4 วินาทีที่อยู่ในคูหาเลือกตั้งนั้น มันใช่ไหม ผมไม่เห็นด้วยกับการยึดอำนาจอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าณขณะนี้ ในส่วนของประชาชน เราควรจะคิดอ่านอะไรเพื่อชาติบ้านเมืองกันหรือไม่ เพราะท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ คือผมได้ติดตามสถานการณ์ และก็มีความกังวลกับบ้านเมืองแบบนี้และเราอยู่ในวงจรอุบาทแบบที่พลเอกชวลิตจำกัดความเอาไว้เนี่ย หนีไม่เคยออกนอกพ้นวงจรอุบาทกันได้เลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือว่า ประชาชนต้องคิดอ่าน ในแต่ละเรื่องราว ที่มันมากกว่าทุกครั้งคราว วันนี้เนี่ยนะครับ ประชาชนเอาละคนยากลำบากก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าพี่น้องประชาชนที่ยังพอไหวกันอยู่บ้าง ไม่ใช่ต้องการเนี่ยนะครับ กับคนจำนวนครึ่งประเทศกันเสียเมื่อไหร่ แต่ต้องถามพี่น้องประชาชนกันว่า เราจะปล่อยให้บ้านเมืองเป็นอย่างนี้กันจริง เราอยู่กับลมลวง นะครับ สิบสารพัดนะครับ จนกระทั่งบ้านเมืองไม่ไปไหน นะครับ ดูค่าเฉลี่ยนะครับ เป็นที่อับอายขายขี้หน้า และท้ายที่สุดนั้นเนี่ย มีแต่การสร้างความฝันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ในพศนี้แหละ
ครับ
ทั้งที่ความฝันเหล่านี้นะครับควรจะเป็นเรื่อง ดึกดำบรรพ์แล้ว วันนี้เราอยู่ในเรื่องของความเป็นจริง ว่าความเป็นจริงในขณะนี้มันคืออะไร และแต่ละเรื่องนี้นะครับ มันไม่ควรจะเป็นเรื่อง นะครับตั้งแต่เรื่องของนายกรัฐมนตรีในบางเรื่องเนี่ย คือผมก็ไม่อยากจะไปยุ่งเรื่องการแต่งกาย นะครับถ้าไม่ใช่นายกคุณจะแต่งกายอย่างไรก็ได้
อืม
นะครับไม่มีปัญหา นะครับจะสารพัดสารพัน แต่ว่ายิ่งพูดก็เหมือนยิ่งยุ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเอาตามสบาย นะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เมื่อต้องการใช้ระบบรัฐสภาเนี่ย มันก็ต้องรับผิดชอบต่อสภา นะครับไม่ใช่ว่า พอมาเนี่ยมาครั้งหนึ่งเนี่ยคนโอ้โห แบบสุดยอด ดูเสมือนหนึ่งว่า ไปค้นพบทองยังไงอย่างนั้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นนะครับไอ้ระบบรัฐสภานั้น การชี้แจงเนี่ยนะครับ คือการทำหน้าที่ของพรรคฝ่ายค้านก็คือการพูดเรื่องการตรวจสอบ จากกระทู้ญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ หรือแม้กระทั่งกรรมาธิการ ก็อำนาจหน้าที่ก็มีอยู่เท่านั้น กับระบบรัฐสภาภายใต้กติกาประชาธิปไตยแบบนี้เนี่ย แต่เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าการให้ความสำคัญต่อสภาเนี่ย มันน้อยมากนะครับ และที่สำคัญเหมือนการอภิปรายเนี่ยนะครับพยายามอย่างกันซื้อต่อขายของกัน
อืม
23 ชั่วโมงขาดตัว นะครับถอยไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว นี่ถอยจนไม่รู้จะถอยยังไงถอยเรื่องอะไร นะครับมันไม่ใช่อะไรนี่คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจ คุณบรรหารศิลปอาชาให้มา3 วัน คนเดียวพลเอกชวลิตก็3 วัน เต็มที่ นะครับ ทั้งที่เขารู้ว่านี่นะครับเจอฝีปากประชาธิปัตย์ในพศนั้นเนี่ย ว่าเขาจะต้องเจออะไรกันบ้าง แต่การเมืองนั้นเนี่ยนะครับคือความกล้าหาญ เพราะนี่นะครับเข้ามานั่งเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น จะต้องถูกตรวจสอบได้ นะครับคุณทักษิณนี่โชคดีฝ่ายค้านนี่เสียงไม่ถึง200ทั้งสองครั้งของการเป็นนายกรัฐมนตรี ที่อภิปรายได้ก็คือรัฐมนตรีคดีทุจริตก็อภิปรายไม่ได้ นะครับ อภิปรายได้เฉพาะประเด็นบริหารผิดพลาดและล้มเหลว เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นถ้าการตรวจสอบมันเป็นอุปสรรค จำปากผมไว้เถอะ มีสภาให้ตรวจสอบนี่มันดีมากแล้วนะ เดี๋ยวจะไม่มีสภาให้มีการตรวจสอบและมีการทำหน้าที่ ไม่มีใครชนะอะไรเบ็ดเสร็จเด็ดขาดหรอกนะครับเพราะฉะนั้น การพูดอะไรก็ได้ สร้างความหวังสร้างความฝัน ก็เอาที่ประกาศให้รอดซะก่อนไอ้ที่หาเสียง
อืม ครับ
ทำให้ครบไอ้ที่หาเสียง
ครับ
นะครับไอ้ที่พูดก็คือไอ้ที่ไม่ได้ใช้หาเสียง
อืม
ไอ้ที่หาเสียงไม่ทำไอ้ที่ทำไม่หาเสียง
ครับ
แล้วก็เพิ่มเพื่อให้คนลืมไอ้เรื่องไอ้ที่เราปากเดิมไหม
อืม
นี่ก็มาเป็นทฤษฎี
ครับ
นะครับเขาเรียกว่า โกหกใหม่เพื่อให้คนลืมโกหกเก่าอ่ะ
อา
มันเป็นทฤษฎีพื้นฐานเลยเพราะไอ้เรื่องนี้คนจับได้ก็ไปโกหกใหม่ นะครับคนก็ลืมโกหกเก่า
ครับ